สวัสดีค่ะ ชาวเมษเข้าสู่การทำนายดวงตลอดปี 2565 ค่ะ ด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลนะคะ และพิเศษไพ่ พรหมยานค่ะ การทำนายดวงตลอดทั้งปีนะคะสำหรับ ดวงชะตาของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาและชาวลัคนาราศีเมษค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใคร คนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชม ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางค่ะ การทำนายจะแบ่งออกเป็น 3 สำรับนะคะ สำรับแรกทำนายแบบ Celtic Cross ด้วยไพ่ยิปซี สำรับที่ 2 ทำนายด้วยไพ่พรหมยาน และสำรับที่ 3 ทำนายด้วยไพ่ออราเคิลค่ะ ดูกันแบบเจาะลึกเป็นเดือนๆกันเลยนะคะ ดูให้จบตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ จะได้รู้ถึงดวงชะตาตลอดทั้งปี เป็นแนวทางในการที่จะใช้ชีวิตตลอดปีนี้ค่ะ ปีนี้การเงินดีนะคะ ได้ไพ่เศรษฐีนี ไพ่เงินมากันแบบรัวๆค่ะ ชาวเมษ เป็นคนที่จริงจังทุ่มเท นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก ปีนี้เป็นปีที่จะสร้างเงินสร้างทอง ขยันขันแข็ง การงานก้าวหน้านะคะ เอาละค่ะ เราจะมาทำนายกันค่ะ ดวงชะตาของชาวเมษในปีขานนี้นะคะ ตัวตนได้ไพ่เศรษฐีนี ราชินีเหรียญ ร่ำรวย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทำมาค้าขึ้น เงินทองไหลมาเทมานะคะ คุณจะมีฐานะที่ดีขึ้นค่ะ จริงๆคุณอาจจะรวยอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็ ทำมา ค้าขึ้น นะคะ ทำให้คุณรวยยิ่งขึ้นไปอีกในปีขานนี้นะคะ ซึ่งเป็นปีที่ดีสำหรับ คนจีนนะคะ ปีขานคือปีแห่งอำนาจวาสนาการค้ารุ่งเรืองนะคะ หลายๆคนทำธุรกิจ รุ่งนะคะ ในปีนี้โดยเฉพาะชาวเมษนะคะ เป็นปีเงินปีทอง เป็นปีที่จะกอบโกยร่ำรวย จะมีช่องทางทำให้คุณได้ร่ำรวยนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณก็ไม่ได้มีฐานะอะไรที่ร่ำรวยมากนัก เป็นคนปกติธรรมดาหาเช้ากินค่ำนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่ทำให้คุณได้มีโอกาสที่จะหาเงินได้คล่องขึ้น หาเงินได้ง่ายขึ้นค่ะนะคะ ดวงชะตาของชาวเมษการเงินจะดีขึ้นในปีขานนี้ค่ะ ไพ่6ถ้วย คุณจะผูกพันกับบุตรหลานบริวารนะคะ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูล ส่งลูกส่งหลานเรียนหนังสือ ดูแลรับบุตรหลานบริวารมาเลี้ยงดูนะคะ หรือตัวคุณเองถ้ามีอายุเยอะแล้ว บุตรหลานบริวารจะมาดูแลจะมาอยู่ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนเก่าๆ อาจจะเป็นญาติพี่น้องนะคะ มาเยี่ยมเยือนเป็น เพื่อนเก่าๆนะคะ ได้เจอกัน หรือบางคนอาจจะได้เจอแฟนเก่านะคะ ปีนี้ทำบุญเยอะๆนะคะ ให้ทาน ทำทานเยอะๆ จะได้เสริมดวง ให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหลมาได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ คนรอบข้างคุณนะคะ ก็ยังเป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนร่ำรวย เป็นคนมีฐานะดีค่ะนะคะอาจจะร่วมหุ้นทำธุรกิจกับคนรอบๆตัวคุณ อาจจะเป็นญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือคนสนิทนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ จะช่วยกันนะคะ ในการที่จะหาเงินหาทองได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักมาเป็นช่วงๆ การเงินดีบุคคลรอบข้าง มีฐานะดีร่ำรวย ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนนะคะ ในการที่จะทำธุรกิจการค้าใดๆ 10 ไม้เท้า งานหนัก งานเหนื่อย งานเยอะ ธุรกิจพีค นะคะ ลูกค้าเยอะวุ่นวาย ปีนี้เหนื่อยอย่างแน่นอนค่ะ รับภาระหนักนะคะ มีงานให้ต้องทำแทบจะไม่ขาดมือเลย ใครที่ตกงานมีสิทธิ์มากๆเลยที่คุณจะมีงานทำนะคะ ถ้าคุณกระตือรือร้นไม่เกี่ยงงาน ยังไงก็ต้องมีงานทำอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดวงรับผิดชอบ ดวงแบก ไม้เท้าตั้ง10อัน ไม้เท้าคือการงานนะคะ ยังไงก็ต้องมีงานทำ ถ้าไม่เกี่ยงงาน ถ้าไม่ดูถูกงาน ยังไงคุณก็ต้องมีงานทำ มีงานทำก็มีเงินใช้ค่ะ ปีนี้หนักเหนื่อย แต่ดีนะคะ ผลกำไรก็จะได้เต็มที่ Queen of Swords อยู่ในตำแหน่งของปัญหานะคะ ระวังจะเกิดความขัดแย้งกับ แม่ม่ายหรือผู้หญิงเก่ง working woman ผู้หญิงที่สตรองนะคะ ผู้หญิงที่เป็นพวกบอสซี่ชอบสั่งการต่างๆนะคะ ผู้หญิงเหล่านี้คนเหล่านี้ที่มีลักษณะ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวตนสูงเนี่ย จะอยู่ในตำแหน่งของปัญหาของคุณ ชาวเมษอาจจะไม่ชอบคนลักษณะที่ชอบมาใช้อำนาจกับคุณนะคะ คุณจึงอาจจะมี ปัญหากับคนลักษณะแข็งๆชอบสั่งนะคะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายผู้หญิงนะคะ ก็ต้องระมัดระวังว่าจะเกิดความขัดแย้งกัน จะมีปัญหากัน หรือจะเป็นอุปสรรคของกันและกันค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือ 5 ถ้วย ความผิดหวัง ความทุกข์ วิตกกังวล ไม่สบายใจ เก็บเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคิด น้อยอกน้อยใจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก หวังอะไรใครแล้ว มีความ พลาดหวัง ผิดหวังนะคะ ไม่สมดังใจ รักๆเลิกๆ ไม่มีความสุขกับชีวิตคู่ ชีวิตรัก Queen of Cups ชาวเมษจะมีความผูกพันกับผู้ที่เป็นแม่ เพศแม่ หรือภรรยานะคะ หรือผู้หญิงที่มีความเมตตานะคะ ในปีนี้นะคะ อยากจะให้ ไปดีพบเจอคุณแม่บ่อยๆนะคะ ไปตอบแทนบุญคุณ ไปเลี้ยงดู ไปเยี่ยมเยือนนะคะ ไป แสดงความรักความกตัญญูต่อมารดา ต่อผู้เป็นแม่ จะเสริมดวงชะตาให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองราบรื่นนะคะ ใครที่ยังไม่เคยไปขอขมากรรมกับคุณแม่นะคะ อันนี้จะเน้นการพูดถึงคุณแม่อย่างเดียว เพราะตามไพ่เป็นไพ่แม่นะคะ ไพ่ Queen of Cups คือไพ่ของแม่ศรีเรือน หรือว่าคุณแม่นั่นเอง ใครที่ติดติดขัดขัดชีวิต หาเงินไม่ค่อยคล่อง หรือเก็บเงินไม่อยู่ หรือมีปัญหาติดขัดชีวิตไม่ค่อยมีความสุข มีความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ ถ้ายังไม่เคยไปขอขมากรรมกับคุณแม่นะคะ ก็แนะนำว่าควรที่จะหาโอกาสไปขอขมากรรมนะคะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตคุณน่ะเหมือนปลดล็อก มันจะดีขึ้น อุปสรรคปัญหาความทุกข์กายทุกข์ใจ มันจะทุเลาเบาบางขึ้นนะคะ การที่คุณแม่อโหสิกรรมให้กับคุณ จะช่วยทำให้ชีวิตคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองเร็วขึ้นค่ะ ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ได้ไพ่ Page of Wands ใครที่ต้องการที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ในปีนี้นะคะ คุณจะขยันขันแข็งหาเงินหาทองนะคะ หรือพยายามที่จะ สร้างฐานะให้มั่นคง เพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะมีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นปีนี้ก็ต้อง ขยันหน่อยค่ะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหาเงินเพื่อที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้อย่างที่ปรารถนา เพราะว่าไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ เป็นเรื่องของเด็กถือไม้เท้า คนกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ อยู่แต่ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัย เมื่อมีงานก็อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง นกน้อยทำรังแต่พอตัว นะคะ ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะขยันเพื่อที่จะสร้างบ้านนะคะ บางคนอาจจะอยากสร้างบ้านให้กับครอบครัวให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ เก็บสะสมเงินพยายามที่จะปรับ statement เพื่อที่จะไปขอกู้แบงก์กู้ธนาคาร เอามาสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ มีเกณฑ์มากๆเลย แต่สำหรับคนที่มีบ้านที่อยู่อาศัยอยู่แล้วนะคะร่ำหรือร่ำรวยแล้วมีบ้านอยู่แล้วนั้นนะคะ ก็ราบรื่นค่ะ มีความสุขนะคะ บุตรหลานบริวารในบ้าน ขยันหมั่นเพียร ขยันเรียนหนังสือ ขยันทำงาน เป็น อภิชาตบุตรนะคะ มีความรับผิดชอบในตัวเองได้เป็นอย่างดี ไม่ได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจหรือความเดือดร้อนเข้ามากวนเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยค่ะ ตำแหน่งความคิดภายในใจนะคะ ได้ไพ่ Page of Cups นี่คือไพ่ของความสุขค่ะนะคะ คุณจะไม่มีเรื่องทุกข์ใจอะไรมากมายในปีนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมี แต่ความราบรื่นนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะมันก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมากมายในปีนี้ ค่อนข้างที่จะโชคดีทีเดียวเลยนะคะสำหรับชาวเมษ ในปีนี้อาจจะมีความคิดอยากที่จะมีบุตรนะคะ บางคนอยากจะมีลูก บางคนคิดอยากที่จะ ก่อร่างสร้างตัวพัฒนาตัวเองนะคะ อยากที่จะปรับปรุงบุคลิกภาพ รูปร่างหน้าตาไปทำศัลยกรรม คือคิดอะไรที่เป็นสิ่งดีๆค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ความครีเอทีฟต่างๆนะคะ รอคอยข่าวดีต่างๆ ความปิติยินดี ความสุขต่างๆนะคะ จะบังเกิดขึ้น เพราะว่ามันอยู่ในความมโนความคิดของคุณแล้ว คุณอาจจะกำลังรอคอยข่าวดี หรือกำลังรอคอยที่จะ มีสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ายินดีต่างๆ มาหาอยู่นะคะ เข้ามาในชีวิตคุณอยู่ค่ะ ต่อไปไพ่สรุปได้ไพ่5ไม้เท้านะคะ มีความวุ่นวายค่ะ ถ้าในเมื่อธุรกิจมันดีการงานก้าวหน้า มันก็ต้องมีความวุ่นวายเป็นของธรรมดานะคะ อาจจะอยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะแยะมากมาย บางคนอาจจะทำธุรกิจอยู่ในตลาดหุ้นซึ่งวุ่นวายมาก บางคนอาจจะอยู่ในตลาดสด บางคนอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือการทำงานที่มีความวุ่นวาย เพราะว่างานมันเดินดีนะคะ ธุรกิจมันค้าง่ายค้าคล่องนะคะ ขายดีลูกค้าเยอะชีวิตมีความวุ่นวายนะคะ แน่นอนเหนื่อยค่ะ ปีนี้วุ่นวายเหนื่อยนะคะ แต่ดีเพราะมันจะได้เงินได้ทองนั่นเองค่ะ สำหรับต่อไปค่ะ ขอไพ่ทำนายดวงในรอบปี 2565 เจาะเป็นรายเดือนเลยค่ะ ในดวงชะตาของชาวเมษ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา Energy บนหน้าไพ่ในรอบปีขาน 2565 นี้นะคะ ดวงชะตาโดยรวมของชาวเมษสิ่งที่ หน้าไพ่ได้เผยมาคือ การเงินจะหาได้ง่าย หาได้คล่อง ยิ่งขยันมาก ยิ่งร่ำรวยนะคะ เงินต้องเก็บออมนะคะ ความรักดีได้มีคู่ สิ่งดีๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ อุปสรรคปัญหามีบ้าง แต่ไม่เยอะไม่มากไม่หนักนะคะ เรามาดูค่ะ มกราที่ผ่านมานี้นะคะ การเงินมีเงินกองมีเงินเก็บหรือว่าได้รับเงินกู้ค่ะ เดือนกุมภานะคะ กุมภาได้ไพ่พระ The High Hierophant นะคะ สิริมงคลเกิดขึ้นมา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สนับสนุนทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จมีความสุขราบรื่น แคล้วคลาดปลอดภัย หมั่นทำบุญสร้างบารมีเยอะๆนะคะ ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะ เดือนมีนาเด็กถือเหรียญหาเงินง่ายหาเงินคล่องเงินเข้ามืออยู่เรื่อยๆยิ่งขยันมากยิ่งได้มากใครที่เริ่มที่จะทำงานคุณจะได้พบงานที่มีรายได้ที่ดีนะคะใครที่ เริ่มทำธุรกิจธุรกิจคุณจะไปได้ดีไปได้สวยสตาร์ทได้ดีมากๆเลยนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนต่างๆด้วยนะคะเงินทองเข้ามือดีจากความขยันขันแข็งจากความมานะอดทนและความชาญฉลาดของคุณค่ะ เดือน เมษายนนะคะไพ่5ถ้วยเดือนเมษาจะมีความทุกข์ใจอาจจะอกหักผิดหวังนะคะหรือพลาดพลั้งพลาดหวังในบางเรื่องบางราวทำให้เกิดความเศร้าหมองต่อจิตใจนะคะไม่ค่อยที่จะมีความสุขสักเท่าไหร่นัก เดือนพฤษภา Queen of Swords นะคะคุณจะเข้มแข็งขึ้นค่ะจะมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นหรือจะเจอกับสถานการณ์ที่มันยากๆให้คุณจะต้องเข้มแข็งต่อสู้ฝ่าฟันและก็อดทนนะคะจากนั้นคุณจะพบกับความสำเร็จได้แต่แน่นอนก็ต้องเหนื่อยหน่อยในการที่จะต้องอดทนและฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นหรือชีวิตที่มีภาระรับผิดชอบมากนั่นเองค่ะ เดือนมิถุนายนนะคะบางคนอาจจะมีการสอบการแข่งขันการไปประมูลต่างๆนะคะมีคู่แข่งมีการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะคะเอาชนะคู่แข่งหรืออุปสรรคได้แต่ก็ต้องเหนื่อยค่ะ เดือนกรกฎาคม4เหรียญนะคะ เดือนนี้อย่าเพิ่งนำเงินไปลงทุนต่อยอดทำธุรกิจอะไรนะคะ ควรที่จะเก็บเงินเอาไว้อยู่กับตัวให้มาก บางคนอาจจะเก็บในรูปของเงินฝาก บางคนอาจจะเก็บในรูปของการที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน บางคนอาจจะเก็บในรูปของสลากออมสิน สลากออมทรัพย์นะคะ หรือบางคนอาจจะเก็บในรูปของการซื้อกองทุนรวมค่ะ เดือนสิงหาได้ไพ่ Page of Cups นะคะ จะพบกับข่าวดีค่ะ ข่าวดีที่รอคอยนะคะ หรือคุณจะมีความคิดดีๆ เด็ดๆ เจ๋งๆ ความครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้น พบกับความสำเร็จนะคะ หรือเอามาต่อยอดทำ Product ทำผลิตภัณฑ์ หรือทำในเรื่องของการงานธุรกิจต่างๆ ให้เกิดความน่าพึงพอใจนะคะ ปิติยินดีมีความสุขนะคะ การเจรจาคบหาสมาคมกับเพื่อนฝูงต่างๆ ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เดือนกันยา Queen of Wands การงานมั่นคงก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าแผนก หรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือมีความเชี่ยวชาญเก่งมากเลย ในตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการงาน เดือนตุลา2ถ้วย มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขความสมหวังในเรื่องของความรัก พบคนถูกใจได้คู่ครองต้องใจนะคะ เดือนพฤศจิกา Knight of Swords จะมีการเดินทางนะคะ อาจจะไปยังสถานที่ที่ดูธุรกันดารหรือว่าการเดินทางที่พบกับความยุ่งยากลำบาก ก็ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นหน่อยนะคะ อย่าใจร้อน อย่าขับรถเร็ว อย่าผลีผลามนะคะ ถ้าใจเร็วด่วนได้จะเสียการ ความใจร้อนจะทำให้เกิดความเสียหายหรือปัญหาขึ้นมาค่ะ เดือนธันวาค่ะ Knight of Cups นะคะ มีความร่าเริงแจ่มใส บุคลิกภาพ ดูดึงดูด มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาคบค้าสมาคม เข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมมากยิ่งขึ้น ได้ออกงาน สังคมได้พบปะผู้คนเยอะแยะมากมาย อาจจะได้ connection ใหม่นะคะ หรืออาจจะได้ลู่ทางดีๆในการทำมาหากินหรือทำธุรกิจจาก connection ใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆที่เข้ามาค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำนายด้วยไพ่พรหมยานค่ะ การทำนายด้วยไพ่พรหมยานให้กับชาวเมษ ลัคนาเมษและราศีเมษ ในปีขานนี้ 2565 ได้ไพ่ พญาสุครีพญาสุครีพ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออธิบายก่อนว่าพญาสุครีพเป็นบุตรที่เกิดจากนาง การอัญจนากับพระอาทิตย์นะคะที่แปลงกายเป็นฤาษีโคดมได้เสียกันและให้กำเนิดสุครีพ เพื่อต้องการให้เป็นทหารเอกรับใช้พระรามในการสู้รบกับทศกัณฐ์เป็นน้องชายของพาลี มีตำแหน่งเป็นอุปราช เมืองขีดขิน มีกายสีแดง ถือพระขันเป็นอาวุธ เป็นทหารที่มีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อพระรามเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของรามเกียรติ์นั่นเองนะคะ ทีนี้ความหมายก็คือนะคะ ความหมายคือการต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องของการทำมาหากินค่ะ ในปีนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นอยู่ตลอดเวลา มีความขยันหมั่นเพียรในหน้าที่การงาน รักการเดินทางท่องเที่ยว และไม่ยึดติดกับรูปแบบของชีวิตที่เป็นอยู่นะคะ ในปีนี้ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ถึงว่าได้ไพ่เด็กถือถ้วยบ่อยครั้งทีเดียวเลย ก็คือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะทำมาหากินนะคะ หรือเริ่มต้นทำธุรกิจหรือการงานที่ต้องใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ การงานในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ลักษณะของงานจะต้องเดินทางติดต่อประสานงานกับบุคคล ต่างๆ และสถานที่ต่างๆนะคะ ดังนั้นจะต้องมีความละเอียดละออพิถีพิถันนะคะ เหนื่อยหน่อยกับการงานนะคะ จะต้องเจอคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบหน่อยค่ะนะคะ งานที่จะรุ่งเรืองนะคะสำหรับปีนี้ก็จะเป็นประเภทงานบริหารงานบุคคลนะคะ พนักงานตรวจบัญชีและการเงินนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาพูดคุยนะคะ แล้วก็การแสดงนักโต้วาทีนะคะ ที่ปรึกษาทางธุรกิจ นักประชาสัมพันธ์ พนักงานขาย แล้วก็เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าทั้งในและต่างประเทศนั่นเองนะคะ ในปีนี้การเงินนะคะ จะมีความสามารถในการจัดสรรการเงินได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ คุณจะบริหารเงินได้ดีมากๆนะคะ แต่ต้องระมัดระวังว่าจะมีการมาขอหยิบยืมเงินนะคะ จากญาติสนิทมิตรสหายคนใกล้ตัวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปลงทุนทำธุรกิจต่างๆ แล้วก็ระวังจะเกิดความผิดพลาดในการทำธุรกิจด้วย ดังนั้นในเรื่องของปัญหาการเงินนั้นควรต้องใช้การจัดสรรการจัดระเบียบและการวางแผนให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาทำนายด้วยไพ่ออราเคิล เรื่องของความรักค่ะ ของชาวเมษในปีขาลนี้ ไพ่ออราเคิลทำนายว่า New Love จะได้พบรักใหม่นะคะ ใครที่ยังโสด คุณจะได้พบรักใหม่ New Love นะคะ A new person has stir your romantic feeling จะมีคนเข้ามาเติมเต็มอารมณ์ความรู้สึกแห่งความรักความโรแมนติกนะคะ ความหวานชื่นจะได้พบรักใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ในปีนี้ แต่ใครที่มีคนรักมีความรักอยู่แล้ว ความรักก็จะหวานชื่นหมั่นเติมเต็มความโรแมนติกให้กันและกันนะคะ ดวงความรักดีค่ะปีนี้ คนโสดจะได้พบรักใหม่ ไพ่ออราเคิลอีกหนึ่งสำรับ ได้ไพ่ High Price High Price นะคะ Intent and Create นั่นก็ต้องอยู่ในความคิดสร้างสรรค์อีกแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าให้ตั้งใจและใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการทำงานหรือใช้ชีวิตนะคะ อย่าทำอะไรเป็นเล่นๆ ให้มีความตั้งอกตั้งใจเอาทำอย่างจริงจังนะคะ และใช้ความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการใช้ชีวิตหรือการทำงานหรือการทำธุรกิจจะช่วยทำให้ชีวิตของคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและประสบความสำเร็จค่ะ ความครีเอทีฟเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้า ใครเนี่ยมีความครีเอทีฟนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ คุณสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ง่าย แล้วก็หาเงินได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ไม่ซ้ำใคร และทำให้เกิดโอกาสด้วยนะคะ การคิดคอนเทนต์ใหม่ๆของคนที่ ขายของออนไลน์เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ ดังนั้นจึงต้องใช้ความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ต่อไปค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ ค่ะ ไพ่ทาโร่นะคะได้แนะนำว่าหากปีนี้นะคะคุณได้พบเจอกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ปัญหามืดแปดด้านต่างๆที่คุณพบเจอนั้น ขอคุณอย่ายอมแพ้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ ต้องอดทนอย่ายอมแพ้นะคะ และคุณจะพบกับความก้าวหน้า คุณจะมีคนมาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ You are not alone คุณจะมีคนเข้ามาช่วย ไม่ได้ต้องต่อสู้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะคะ และแน่นอนค่ะ คุณจะพบกับชัยชนะความสมหวังมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ ขออย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาทั้งปวงที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ และหมั่นสร้างคุณงามความดีนะคะ คิดดีทำดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ จะเสริมดวงทำให้บุญบารมีที่คุณสร้างนะคะทำให้คุณมีเกาะแก้วคุ้มภัยจากพยันตรายและสิ่งเลวร้ายเคราะห์กรรมทั้งปวงทำให้ชีวิตประสบกับความเจริญรุ่งเรือง เพราะความดี เพราะบุญ เพราะบารมีที่คุณสร้างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ เอาละค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามให้กำลังใจครูเอ ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ Subscriber นะคะที่ติดตามกันมา 94,000 กว่าท่านแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยให้กับครูเอ ปัทมพรนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วย เพราะว่าการที่พบเจอกันมันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกค่ะนะคะ มันเป็นบุญกรรมที่สัมพันธ์กันมานะคะ ถ้าไม่ได้กดติดตามกันไว้ ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกันนะคะ เพราะฟีดอื่นก็จะขึ้นมาค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการ support การติดตาม การรับชมการทำนายนะคะ ในทุกๆคลิปที่ทำเพื่อคุณนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนขอให้คุณทุกคนโชคดีมีความสุข พบกันในคลิปหน้ากดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ